สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มา
อยู่ใน
เฮือนนั่นเอื้อยเกาเหลาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มากินโอวัลตินนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขาประจำ
<laughs>
บ่าวนันเพิ่นมาซื้ออัน
โอวัลติน ชานมพี่น้อง
ชานม โอวัลตินบ่
กับเฮาน่ะโอวัลติน ไปไสบ่มื้อนี้ ขายเครื่องเนาะ
ขายเครื่อง บ่ได้ไปไส
ขายเครื่องได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่มีไผอยู่
จักไปไสคงเนาะ
คงกะเจ็บ ไปเฮ็ดฮั้วมื้อวานนี่แหละ แบกเสา แบกตัดฮั้ว เจ็บบ่า เจ็บ
จักเพิ่นไปไสพี่น้อง เพิ่นยังบ่ออกมาเนาะ เพิ่นอยู่ในบ่จักพี่น้อง
บ่สบาย
บ่สบาย
ก็เลยบ่ได้
ขายปิ้งไก่ ปิ้งไก่ลาดแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น แล้วก็มีแจ่วพร้อม
แจ่วพร้อมพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ยังบ่ทันได้มีไผมาเหมาบ่มื้อนี้ <laughs> อย่าว่าลูกค้าแถวบ้านนี่มาเหมา
หากพอได้ขายอยู่ รอบ
พอได้ขายอยู่พี่น้อง ไม้ละ ปิ้งละ 40 บาทเนาะ
แม่น ไป 40 บาท
ปิ้งไก่ลาดเป็นตาแซ่บพี่น้อง กินกะนั่นเนาะ
ตัดนมก่อน นมเบิด
ชานมกระจอกใหญ่ๆ พี่น้อง นะ ร้านค้าเพิ่นก็พี่น้อง ขายเครื่องแห้งเนาะ มีเครื่องใช้จำเป็นแหละพี่น้อง พี่น้อง อ้าว อุ้มไปนำตลอดแท้นี่
โอ้ย มักไปนำคน
ดูน้องออนงามเลย
สิไปไสวะนี่นะ
ขอบตรงขอบตา
บ่ สิไปไส
ไปงานวันเกิดหลาน
เออ
ซื้อเค้กมาไว้
บ่
มื้อแลงผมบอกให้เดี๋ยวนี้
มื้อแลง
เดี๋ยวสิล่วงไปเดี๋ยวนี้เลยบ่
ไป
ยังเทื่อเพิ่นนั่นเนาะ
ตูบน้อยก็ไปนำ
ฮะ ยังได้ <laughs> ไปบ่เฮิงดอก ฟ้าวไปฟ้าวมา แป๊บเดียว ยังบ่ได้ฉีดเฮา อันหมอบ้านนอกว่าบ่าวนั้นยังบ่ทันได้ฮอด 18 พี่น้อง เพิ่นเว้ามื้อวานนี่ เพิ่นว่าบ่าวนั้นยังน้อยอยู่ บ่ได้ฉีดดอกเจ้า โอ้ย บ่ได้ฉีดแล้วว่ะ
น่ายังพอ18 ปีเหรอ
บ่นั้นยังบ่ฮอด18เพิ่นว่าพี่น้องก็บ่ได้ฉีดแหละพี่น้อง
รอดม่วนนะ
เออรองวดหน้าพุ่นแหละ
ไปสีดมากกับเมื่อยเอื้อไปสีดมายังลุกกับอะไรซอง
ไข่เด้อลางคนไข่
ไข่เอื้อกับไข่
อันตรายขนาด จอกใหญ่ๆพี่น้อง
ว้าว แซ่บบ่พี่น้องมันจะแซ่บ
สองจอกก็40 บาทพี่น้องเป็นเงินกีบก็10,000 กีบเนาะ
ที่พันกีพี่น้อง
ก็บ่ได้
ขอบใจบ่าวนั่นแล้วก็น้องอ้อนพี่น้องมาอุดหนุน
นั่นหลายมื้อแล้วพี่น้อง เข้ามาในเมืองก็ปิดพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปิดเนาะแบบ ห้านค้าก็แบบมีเสือกพานไว้เนาะพี่น้องเด้อปิดห้านแล้วห้านนี้ก็ มาซื้อเค้กไปวันเกิด
เอาตัวใด
หลานชายพี่น้องลูกพี่สาวของอัน สาวออนเลยพี่น้อง
เลือกตัวใด
นี่สาวออนกำลังเลือกอยู่พี่น้องเลือกเอาเลยเจ้านะ วันเกิดนั่น
ต้นโทรศัพท์
ตัวไหน เอ้ย อันก้อนตัวไหนนั่นนะ ฮะ นี่ก้อนเท่าไหร่ค่อยถาม
เท่ไปบอกเลย
เออ100,000เนาะ เออ เอาตัว50บ่ พี่น้องไป อันหลานชายเจ้าได้เนาะ ลูกพี่สาวแหละพี่ไทยแหละพี่น้อง ป้าไทยแหละ
แสนหนึ่งงาม
ให้เพิ่นเขียนชื่อให้พี่น้องเท่าโศกไซพี่น้อง
อ๋อตรงนี้ต้องแสนหนึ่งเหรอ
ตัว100,000ก็ บ่ได้ใหญ่ปานใดนะธรรมดาแบบ
งามรูรากว่ากัน60ตัว
เฮาก็เอาก้อนหนึ่ง50,000 กีบพี่น้อง ตามงบประมาณเฮามีเลยเนาะ ก้อน50,000 กีบไปงานวันเกิดหลานพี่น้อง หลานที่ว่าอันบ่าวนั้นไปลิ้นน้ำเพิ่นเมื่อวานนี่แหละพี่น้องแต่เมื่อวานนี่บ่ฮู้ว่าวันเกิดเพิ่นมื้อนี้ ป้าเพิ่นก็เลยบอกก็บ่าวนั้นก็เลยไปอีกรอบนึงเนาะ พี่สาวของสาวออนนี่แหละพี่น้อง ชื่อเพิ่นน่ะชื่อไทยพี่น้องบอกพี่น้องอีกครั้งเนาะ ชื่อไทย ป้าไทยพี่น้อง พี่สาวของอันสาวออน เลยมาซื้อเค้กซื้อนี่แหละพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องได้มาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิเดินทางไปเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิเดินทางไปพุ่นพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มุมเก่าแล้วพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว หมาก็เห่าพี่น้องเอ้ย บาดนี่บ่เคยเห็นบ่นั้น <laughs> มันเห่าคน มันเห่าคนหล่อเนาะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องอะ บรรยากาศดีขนาดเลย บรรยากาศดีแต่ว่าแดดเนาะพี่น้อง <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ บรรยากาศดีพอลงท้ายด้วยคำว่าแดดนี่ แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ส่ำสิแดด บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ พี่น้องเฮ็ดบาปก็เข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกสิฮอดเดือน หรือว่าเป็นเดือนซะพี่น้อง ฝนก็ปะเป็นเดือนเลยเนาะ ยังบ่ตกมาอยู่ สงสารข้าวพี่น้อง แห้งเหี่ยวถิ่มไปเลยทั้งกลางนา เห็นบ่พี่น้อง ข้าวแห้งเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สงสารแต่ข้าวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เหี่ยวเบิดเลย บ่ว่าอยู่ไสเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนบัดนี้ บ่ว่าอยู่ไสมันก็แห้งเนาะพี่น้อง คือว่าบัดนี้มันแห้ง อยู่ไสก็ได้ เบิ่งแน่ จนหญ้าขึ้นแล้วแถวนี้ก็ นี่เอาบรรยากาศอยู่บ้านนายุงพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง มาบ้านพี่สาวของอันออนอีกแล้ว มื้อนี้ก็พี่น้อง มาวันเกิดลูกเพิ่นเนาะ ลูกชายเพิ่น แม่นฝนตกมานี่ข้าวก็คือสิชุ่มชื่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปทางในกันเลยเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เพิ่นมาแล้ว มาแต่ไสนี่นะฮะ มาแต่ไสฮะ คือบ่เห็นตอนนั้นนะ มาแต่ไส มันสบายดีป่ะลุงเพิ่นเนี่ย มา เด้ วันเกิดผู้นี้แหละมื้อนี้พี่น้องอะ วันเกิดผู้นี้แหละพี่น้องมื้อนี้ กินดีกว่ามา เพิ่นจะขี้คุยได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นจะขี้คุยหน่อยนึงเนาะพี่น้อง <laughs> มันยังได้บาดนี่ มา มากินได้มะ อ๋อ ยังอายกล้องพี่น้องเอ้ย โอ้ สอนคืองามแท้มื้อนี้ ฮะ <laughs> เฮ็ดสวยแท้มื้อนี้ เว้านำ FC แน่ เพิ่นอยากให้เจ้าเว้านำ ท่าหยังเพิ่นว่า โอ้ คืองามแท้ว่ะ
เขินได้นี่
<laughs> บ่หลายดอกพี่น้องซองละ10 บาทเนาะ <laughs> ซองละ10 บาทเนาะ พรฐานะพี่น้องอะ โอ้สาวออนเฮ็ดสวยแท้พี่น้องมื้อนี้ เป็นหวัดบ่
สบายดีอยู่เดี๋ยวว่า
<laughs>
ตานะ
มันมาวันเกิดเพิ่นมื้อแลงพุ่นแหละพี่น้อง
เฮ้ย
จักป้าเพิ่นไปไสพี่น้องบ่เห็นเนาะ
มาพี่เด้อ
เพิ่นมาแต่ซักวัคซีนพี่น้อง
กินนมเด้อ
แต่ว่าบ่าวนั้นยังบ่ทันได้ซักพี่น้องเอ้ย มันยังอายกล้องพี่น้องบ่ถือสากันนะพี่น้องเด็กน้อยเนาะยังบ่ทันได้นั่น ปากก็ยังบ่ทันได้ขอดเนาะแม่นบ่ เอิ้นแม่ได้หรือบ่
ฟังคำอ่ะ
เออเอิ้นได้แล้วเนาะ เมียงสะออนคือใส่ยาดมตลอดแท้
การดมได้การดมได้
ยาดมยังก็บ่บอกดอกคือใส่ตลอดแต่ว่า
หมูได้กัน นั่นนั่นนั่นเฮ็ดมันอยู่ เอาไว้ช่วยเฮ็ดหน้าไว้
เฮ้ย มากินหำเด้อ ไปซื้อหำไป ไป ซื้อหำไป ไป ให้แกให้ไหม แน่ มาไปกินแล้วเซ็ตก่อนเด้อ
ไป
เซ็ตมาอยากกิน
มาพี่สิแก้ให้นี่มาขนมนะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวันนั้นในเขตคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยโซ่เด้อบ่มันยังทาง
บอกว่าให้ไปก่อน
ห่อนมากห่อน